วันนี้อยู่พรุ่งนี้ตายยังไม่แน่ วันนี้แย่พรุ่งนี้ดีเป็นไฉน วันนี้สุขพรุ่งนี้ทุกข์ไม่แน่ไป ทุกอย่างไซไม่เที่ยงอนิจจังคุณโยม วันนี้เป็นวันสำคัญ ที่เป็นวันสำคัญเพราะเรายังหายใจอยู่ หากไม่หายใจแล้ว วันไหนๆก็ไม่มีความหมายคุณโยม มีโอกาสพูดก็จงพูดให้ดีมีโอกาสทำก็จงทำให้ดี เพราะพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเราไม่รู้หรอกจงกินพอประมาณ ทำงานแค่พอดี ชีวิตพอเพียงเสบียงพอใช้ แต่งกายพองาม ความสำเร็จพอดู ความรู้พอตัว ความชั่วพอกันที แล้วความดีพอสมควรนะใครดีก็คบไว้ ใครไม่ดีก็จงตัดทิ้ง อย่าโลกสวยมากสุดท้ายจะลำบากตัวเองอย่าไปโกรธคนที่เอาเราไปพูดเสียหายเพียงเพราะอิจฉาริษยา แต่จงเมตตาเพราะเขาคือผู้ป่วยขาดความเจริญทางปัญญานั่นเองจะเอ็นดูใครดูให้ดีคุณโยม จะดีกับใครก็ดูให้ดี จะให้ใจใครก็ดูให้ดี จะหวังดีกับใครก็ดูให้ดี จะช่วยเหลือใครก็จงดูให้ดี เราช่วยได้เท่าที่ตัวเราทำได้ที่เหลือคือกรรมของเขาคุณโยมถ้ายังฝืนเราเองนะที่จะเอาตัวไปไม่รอดนะ ถ้าพูดถึงชีวิตแล้วเนี่ยมันไม่มีใครช่วยกันได้คุณโยม เราต้องเดินด้วยตัวเองทุกปัญหาทุกอุปสรรคมีคนให้กำลังใจได้มีคนปรึกษาได้ แต่ในที่สุดคนที่ลุกขึ้นและเดินไปเองนั่นคือตัวเรา คนเราทุกวันนี้ชอบไปเยี่ยมเวลาป่วย ชอบช่วยเวลาตายชอบใส่ร้ายเวลาเป็นชอบเห็นใจตอนเอาไปเผาและเอาความดีมาเล่าตอนเป็นผีนั่นเองบทเรียนชีวิตสอนกันไม่ได้เพราะกินข้าวแทนกันไม่ได้คุณโยมต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะบางคนจ่ายเป็นเงินบางคนจ่ายเป็นเวลา บางคนจ่ายเป็นน้ำตา บางคนจ่ายทั้งสามอย่างคุณโยมในบทเรียนเดียวกัน ดังนั้นรวยก็คนจนก็คนปะปนกันไป รวยก็ตายจนก็ตายตามวิถี รวยก็ทุกข์จนก็ทุกข์ในชีวิต รวยก็ดีจนก็ดีอยู่ที่ใจ คนเราจะจากเป็นหรือจากตายสุดท้ายก็ต้องจากคุณโยม จะรักมากหรือมากรักสุดท้ายก็ต้องลา จะหึงหวงหรือว่าห่วงนักสุดท้ายก็ต้องล้างลาคำว่าอนิจจาทุกคนเกิดมาแม้ไม่อยากก็ต้องเจออย่าไปวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นให้มากนักคุณโยม ดีก็เรื่องของเขาไม่ดีก็เรื่องของเขา ว่าแต่เรื่องของเราก็พอ เอาให้มันดี นี่คือสิ่งสำคัญนะ พูดง่ายๆ อย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่น แล้วเราจะไม่เป็นทุกข์ ในวันที่เราล้มลง มือที่ยื่นเข้ามาช่วย ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไร ก็เป็นมือที่อบอุ่นและสวยงามเสมอ ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนหรอกคนโยม มีขึ้นมีลง ถ้าเป็นเรื่องดีก็ดีไป ถ้าเป็นเรื่องร้ายเราก็แค่ยอมรับ เหนื่อยก็หยุดพัก เก็บแรงไว้สู้ต่อไปนะโยมนะ เมื่อจะถามว่าใครคือเพื่อนแท้ คุณโยม ใครคือเพื่อนแท้ให้เราดูตอนที่เราลำบาก ใครคือเพื่อนยากให้ดูตอนที่เราขัดสน ใครคือเพื่อนจริงๆให้ดูตอนที่เรากำลังจน วันไหนชีวิตขัดสนกำลังแย่ ก็จะรู้เอง คนไหนเพื่อนแท้ คนไหนเพื่อนกินคุณโยม ดังนั้นโง่ไม่เป็น เป็นใหญ่ยากฝากให้คิด ทางชีวิตจะรุ่งโรจน์โสตถิผล ต้องรู้โง่รู้ฉลาดปราดเปรื่องตน โง่สิบหนยังดีกว่าเบ่งเก่งอย่างเดียว อะไรที่มันยุ่งก็ค่อยๆแก้ อะไรที่แย่ค่อยๆสาง อะไรที่หนักต้องค่อยๆวาง อะไรค้างๆค่อยเป็นค่อยไป อะไรยากทำเดี๋ยวก็ง่าย อะไรที่ง่ายอย่าเผลอใจไปประมาท อะไรควรเงียบอย่ารั้นไปตวาด อะไรควรเด็ดขาดขอจงอย่ารั้งรอ ขอฝากทิ้งท้ายว่า ดีไม่ดีอยู่ที่ใจของเราคนอยู่ ถ้าใจของเราคิดดี ก็จะเจอแต่สิ่งดีๆ แต่ถ้าเรามองในทางที่ดี ใจเราจะรู้สึกดี ถ้ากำลังใจดี สิ่งเลวร้ายก็จะคลี่คลายเป็นดีเอง ขอให้รักษาใจของตัวเองให้ดีๆนะคุณโยมนะ เจริญพร